สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่วิเคราะห์ไม่ใช่สัมภาษณ์แต่อ่านหนังสือให้ฟัง เพราะว่าผมชอบอ่านหนังสือ เห็นหนังสือดีๆผมอ่านแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมคิดในใจก็คือเออ หนังสือดีอย่างนี้เนี่ยอยากจะอ่าน ให้ผู้ที่ติดตามผมได้ฟังแต่ในรายการนี้ผมถึงตั้งชื่อว่าสุทธิชัยหยุ่นอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง ง่ายๆเลย แล้วจะอ่านจริงๆไม่ใช่ว่าอ่านแล้วมาย่อให้ฟังหรืออ่านไป และว่ากันเป็นท่อนๆไม่วิเคราะห์ไม่รีวิว แต่อ่านให้ฟังเพราะอยากอ่าน ให้ฟัง ปกติผมอ่านหนังสือบางเรื่องที่ดีๆผมอยากอ่านเสียงดังๆอ่านเสียงดังๆแล้ว มันจะไม่มีความสุขและถ้าหากคนอื่นได้ประโยชน์ด้วยจากการฟังผมก็คิดว่าอืมไม่เลวเลยนะ ดังนั้นวันนี้วันแรกของรายการ สุทธิชัยหยุ่นอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง และผมบังเอิญเนี่ย เปิด รายการครั้งแรกเล่มนี้ครับ คู่มือมนุษย์ เพราะว่าผมได้ติดตามอ่าน หนังสือฟังเทศของ ท่านพุทธทาสภิกขุมายาวนานแล้ว ท่านเขียนคู่มือมนุษย์เนี่ย เล่มใหญ่มาก หลายๆท่านคงเคยได้อ่าน แต่ผมเห็นเล่มนี้ย่อและย่อได้อย่าง มีความหมายเข้าใจง่าย และย่อโดยต้องเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านพุทธทาสเลยนะครับ ก็คือท่านภิกขุชอ ชุติวันโน ท่านเขียนออกมาเล่มนี้ ผมบอกโอ้ สุดยอดเลยอ่านแล้วก็อยากจะอ่านดังๆให้ คนที่ติดตาม Suthichai Live ได้ฟังเช้าวันนี้เริ่มเลยครับ สองบทแรก เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกสองบทต่อไป ท่านชอบไม่ชอบท่านอยากให้อ่านหนังสืออะไรประเภทไหนให้ความเห็นมาได้นะครับแต่ ฟังสบายๆถึงแม้จะเป็นเรื่องธรรมะแต่เป็นธรรมะที่เราเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ และถ้าท่านชอบก็แชร์ต่อครับแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้คน นับถือเพื่อนฝูงลูกหลานญาติพี่น้อง ทุกคน เพราะว่าเราอยู่ในยุคดิจิทัลที่เราสามารถแบ่งปันกันได้เพียงแค่กดแชร์ ไปอย่างมือถือของเพื่อนเราเท่านั้น วันนี้จึงเป็นบทที่หนึ่งและบทที่สองของ คู่มือมนุษย์คู่มือมนุษย์ที่ช่วยทำให้เราใช้ชีวิตปกติของเรา อย่างมีความสุขพ้นทุกข์คำว่าพ้นทุกข์คืออะไร คำว่าอนัตตาไม่มีตนไม่มีตัวคืออะไร ท่านพุทธทาสเขียนว่า ตัวกูของกูทำยังไงถึงเลิกคิดตัวกูของกู นี่คือสุดยอดแห่งความคิดของพุทธศาสนาจริงๆฉะนั้นวันนี้เริ่มต้น วันแรกของ สุทธิชัยหยุ่นอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง ขอให้ฟังอย่างมีความสุขครับ คู่มือมนุษย์ พุทธทาสภิกขุ ฉบับย่อโดยภิกขุฉอ ชุติวันโนบทที่หนึ่ง ท่านชอบพุทธศาสนาในเหลี่ยมไหน ทุกศาสนามีมูลเหตุมาจากความกลัว นับตั้งแต่กลัวภัยธรรมชาติ จนถึงกลัวเกิดแก่เจ็บตาย หรือกลัวกิเลส วิธีปฏิบัติเพื่อให้รอดพ้นจากความกลัวนั้นๆเรียกว่าศาสนา เช่น มีการบูชาบวงสรวงอ้อนวอนเป็นต้น พุทธศาสนามีมูลมาจากกลัวความเกิดแก่เจ็บตายหรือกลัวกิเลส อันเป็นตัวทุกข์ หรือเหตุให้เกิดทุกข์ วิธีปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ คือการพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งทั้งปวง ตามเป็นจริงด้วยตนเองว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อเห็นจริงก็ปฏิบัติ ถูกต่อสิ่งทั้งปวง การปฏิบัติถูกนั่นเอง เป็นทางดับทุกข์ การบูชาบวงสรวงอ้อนวอน การรดน้ำมนต์ ตลอดจนการนับถือเทวดา หรือดวงดาวมิใช่ทางดับทุกข์ ตามหลักแห่งพุทธศาสนา พุทธศาสนาดูได้หลายเหลี่ยม เช่นเดียวกับศาสนาอื่นๆ ตามแต่สติปัญญาความรู้ความเข้าใจของผู้ดู คัมภีร์ของศาสนาต่างๆ หรือ พระไตรปิฎกของพุทธศาสนา จึงมีการเพิ่มเติมเข้าไปอีกมากตามความเห็นของคนชั้นหลัง จนเกินขอบเขต โดยเฉพาะในพระพุทธศาสนา ได้มีการหลง ถือเอาพิธีต่างๆเล็กๆน้อยๆ เช่นพิธีเส้นวิญญาณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น ว่าเป็นพุทธศาสนา พิธีบางอย่างได้ห่อหุ้มความหมายเดิมให้สาบสูญไป เช่นพิธีบวชนาค ได้มีการทำขวัญนาค มีการฉลองกันใหญ่โต บวชไม่กี่วัน สึกออกมายังเหมือนเดิม การบวชสมัยพระพุทธเจ้าผู้ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาแล้ว ปลีกตัวออกจากเรือนไปหาพระ การบวชเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ ทางบ้านไม่มีหน้าที่ทำอะไรเลย พิธีที่เพิ่มขึ้นเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ผู้บวชดีขึ้น บางคนสึกไปแล้วกลับเลวกว่าเก่าก็มี จึงเป็นการทำให้หมดเปลืองทรัพย์และแรงงานไปเปล่าๆ เรื่องกฐินก็เช่นกัน ความมุ่งหมายเดิมมีว่าให้พระทุกรูปทำจีวรใช้เอง ให้พร้อมเพรียงกัน ทำด้วยมือตนให้หมดความถือตัว โดยให้ลดตัวเองมาเป็นกุลีเท่ากันหมด แต่เดี๋ยวนี้กฐินกลายเป็นเรื่องมีไว้สำหรับประกอบพิธีหรูหราหาเงิน เอิกเกริกเฮฮาสนุกสนาน พักผ่อนหย่อนใจ โดยไม่ได้รับผลสมความมุ่งหมายอันแท้จริง ลักษณะดังกล่าวมานี้เรียกว่าเป็น เนื้องอกของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีมากมายหลายร้อยอย่าง จัดเป็นเนื้อร้ายชนิดหนึ่ง ที่งอกออกมาปิดบังเนื้อดีหรือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาให้ค่อยๆเลือนหายไป นิกายต่างๆก็เกิดขึ้นหลายสิบ ที่กลายเป็นพุทธศาสนาอย่างนิกายตันตระ ซึ่งเนื่องกับกามารมณ์ไปก็มี จำเป็นที่จะต้องแยกพุทธศาสนาเดิมแท้ไว้ให้ได้เสมอ ไม่หลงยึดถือเอาพิธีรีตองต่างๆที่เป็นเปลือกหุ้มภายนอก จนมีการปฏิบัติผิดจากความมุ่งหมายที่ถูกต้อง ควรยึดเอากายวาจาบริสุทธิ์ ให้เป็นที่ตั้งของจิตบริสุทธิ์ เพื่อให้เกิดปัญญารู้ว่าอะไรเป็นอะไร ที่ถูกต้อง แล้วปฏิบัติ ประพฤติไปตามนั้น ดังนี้เรียกว่า ปฏิบัติถูกตามหลักพุทธศาสนา พุทธศาสนาตัวแท้ ก็ยังมีหลายแง่หลายมุมที่ทำให้เกิดการจับฉวยเอา ไม่ถูกความมุ่งหมายเดิมเช่น ถ้ามองดูด้วยสายตาของนักศีลธรรม ก็จะเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งศีลธรรม เพราะมีการกล่าวถึงบุญบาปดีชั่วความซื่อตรงความกตัญญูกตเวที ความสามัคคี ความเป็นผู้เปิดเผยตนเองเหล่านี้เป็นต้น คนส่วนมากมองเห็นพุทธศาสนาในฐานะเป็นศีลธรรมเท่านั้น พุทธศาสนาชั้นสูงกล่าวถึงสัจธรรมที่ลึกซึ้งเร้นลับ ได้แก่ความรู้เรื่องความว่างเปล่าของสิ่งทั้งปวง สุญญตา เรื่องความไม่เที่ยงอนิจจัง เรื่องความทุกข์ทุกขัง เรื่องความไม่ใช่ตัวตนอนัตตา หรือเรื่องที่เปิดเผยถึงความจริงว่าทุกข์เป็นอย่างไร เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างไร และวิธีปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นอย่างไร อันเป็นความจริงที่เด็ดขาดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อริยสัจ ซึ่งทุกคนควรรู้พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นสัจธรรมนี้ แต่ยากที่คนธรรมดาจะมองเห็น พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาหรือระเบียบการปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นได้แก่ศีลสมาธิ ปัญญาที่รู้เห็นความหลุดพ้น วิมุตติญาณทัศนะ พุทธศาสนาในส่วนนี้หมายถึงทางที่เอาตัวรอดโดยตรง พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นจิตวิทยาชั้นสูง ดังที่รวบรวมไว้ในคัมภีร์อภิธรรมปิฎก บรรยายถึงลักษณะของจิตไว้อย่างกว้างขวาง น่าอัศจรรย์ที่สุด แยบคายหรือลึกลับกว่าความรู้ทางจิตวิทยาของโลกปัจจุบัน พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นปรัชญาและวิทยาศาสตร์ คือส่วนที่เห็นแจ้งชัดได้ด้วยการพิสูจน์ แต่ทดลองมิได้ กับส่วนที่เห็นแจ้งด้วยตาเนื้อหรือตาใน และพิสูจน์ทดลองได้ ความรู้เรื่องสุญญตาเป็นปรัชญาสำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรม แต่เป็นวิทยาศาสตร์สำหรับผู้บรรลุธรรม หลักพุทธศาสนาบางประเภทเป็นวิทยาศาสตร์โดยส่วนเดียว เพราะอาจพิสูจน์ให้เห็นแจ้งชัดได้ด้วยสติปัญญา เช่นเรื่องอริยสัจเป็นต้น พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นหลักวัฒนธรรม มีคำสอนหลายข้อที่ตรงกับหลักวัฒนธรรมทั้งทางกายและทางจิต ตรงกับหลักวัฒนธรรมสากล ที่เป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธโดยเฉพาะ ซึ่งดีกว่าสูงกว่าวัฒนธรรมสากลอย่างมากมายก็มี โดยเหตุเหล่านี้จึงกล่าวว่าพุทธศาสนามีหลายเหลี่ยม มองในฐานะที่เป็นตรรกวิทยา ซึ่งเป็นศาสตร์ที่โยกโคลงที่สุด ก็ปรากฏมีมากเหมือนกัน เช่นในคัมภีร์กถาวัตถุเป็นต้น เหลี่ยมที่ต้องสนใจมากที่สุดคือเหลี่ยมที่เป็นศาสนา ซึ่งหมายถึงวิธีปฏิบัติเพื่อให้รู้ความจริงว่า สิ่งทั้งปวงเป็นอะไร จนถอนความยึดถือหลงไหลต่างๆ ออกมาเสียจากสิ่งทั้งปวงได้ เป็นการเข้าถึงตัวแท้ของพระพุทธศาสนา มีผลดีกว่าการไปสนใจในเหลี่ยมอื่น พุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศิลปะ หมายถึงศิลปะแห่งการครองชีวิต โดยสามารถใช้วิธีปฏิบัติทางพุทธศาสนา มาชุบย้อมการกระทำตนให้เป็นที่น่าดูน่าชม น่าเลื่อมใสบูชา เป็นที่จับอกจับใจแก่คนทั้งหลาย วิธีปฏิบัตินั้นคืออาศัยศีลบริสุทธิ์เป็นเครื่องทำให้งดงามในเบื้องต้น อาศัยสมาธิทำให้งดงาม ในท่ามกลางอาศัยปัญญา ทำให้งดงามในเบื้องปลาย ผู้มีชีวิตอยู่ด้วยความงามสามประการนี้ ย่อมบันเทิงในทางธรรม พุทธศาสนาจึงมองในฐานะเป็นโรงมหรสพทางวิญญาณได้อีกประการหนึ่ง ธรรมะในพุทธศาสนาเป็นอาหารใจอย่างดี วิญญาณซึ่งเป็นอิสระหรือบริสุทธิ์ ต้องการความบันเทิงที่เป็นอาหารทางธรรมะ นับตั้งแต่ความยินดีปรีดาที่รู้สึกว่า ตนได้ทำอะไรอย่างถูกต้อง เป็นที่พอใจของผู้รู้ทั้งหลาย มีความสงบระงับในจิตใจ ชนิดที่กิเลสเรียกร้องไม่ได้ มีความเห็นแจ่มแจ้งรู้เท่าทันสิ่งทั้งปวงว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ทะเยอทะยานในสิ่งใด มีอาการเหมือนกับนิ่งลงได้ ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเหมือนคนทั้งหลาย ชนิดที่ท่านเปรียบไว้ว่า กลางคืนอัดควัน กลางวันเป็นไฟ กลางคืนคิดวุ่นวาย จะให้ได้สิ่งปรารถนา ครั้นพอรุ่งขึ้น ก็วิ่งว่อนไปตามความต้องการของควันที่อัดไว้แต่เมื่อคืน นี่เป็นลักษณะจิตใจมิได้รับความสงบ ไม่ได้รับอาหารทางธรรมะ แต่เป็นการกระหายไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาโดยส่วนเดียว เมื่อพุทธศาสนามีลักษณะหลายเหลี่ยมหลายมุมดังนี้ เราควรมองให้เห็นพุทธศาสนาตัวแท้ เนื่องจากพุทธศาสนามีมูลมาจากความกลัว ต่อการบีบคั้น ของความเกิดแก่เจ็บตาย หรือกิเลส ตัวแท้ของพุทธศาสนาจึงต้องเป็นการปฏิบัติด้วยกายวาจาใจ ชนิดที่จะทำลายกิเลสให้ร่อยหรอหรือสิ้นไปในที่สุด เกิดความสว่างไสวสามารถทำอะไรถูกต้องด้วยตนเอง ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนอวสาน การปฏิบัติเพื่อผลอันนี้ ไม่จำเป็นต้องเนื่องด้วยตำรา ไม่ต้องอาศัยพิธีรีตองหรือสิ่งภายนอกแต่อย่างใดเลย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเนื้องอกของพุทธศาสนา เท่านั้น คู่มือมนุษย์ พุทธทาสภิกขุ ฉบับย่อโดยภิกขุฉอ ชุติวันโน บทที่สอง พุทธศาสนามุ่งชี้อะไรเป็นอะไร คำว่าศาสนามีความหมายกว้างกว่าคำว่าศีลธรรม ศีลธรรมหมายถึงข้อปฏิบัติเกี่ยวกับประโยชน์สุข ในขั้นที่เป็นพื้นฐานทั่วไป ศาสนาหมายถึงระเบียบวิธีปฏิบัติ ในชั้นสูง ศีลธรรมทำให้คนเป็นคนดี มีศีลมีสัจจะมีกตัญญูกตเวทิตา มีการปฏิบัติที่ไม่เบียดเบียนตนหรือคนอื่น ตามหลักสังคมทั่วๆไป แต่เมื่อได้ปฏิบัติครบถ้วนตามนั้นแล้ว คนนั้นก็ยังไม่พ้นทุกข์ ที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่พ้นจากการเบียดเบียนของกิเลส ส่วนขอบเขตของศาสนายังไปได้ไกลกว่านั้นอีก โดยเฉพาะพุทธศาสนา มีความมุ่งหมายโดยตรงที่จะกำจัดกิเลสหรือดับทุกข์ที่เกิดจากความเกิด แก่เจ็บตาย ให้สูญสิ้นไป พุทธศาสนาคือวิชารวมทั้งระเบียบปฏิบัติสำหรับจะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร การปฏิบัติตามหลักของพระพุทธศาสนาคือปฏิบัติเพื่อให้รู้ว่า สิ่งทั้งปวงคืออะไร เป็นจริงอย่างไร การปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติกรรมฐานภาวนาอะไรก็ตาม ล้วนแต่มุ่งผลเพื่อให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร เมื่อรู้แจ้งแท้จริง การเบื่อหน่ายคลายกำหนัด และการหลุดพ้นย่อมเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ เป็นการบรรลุมรรคผลชั้นใดชั้นหนึ่ง หรือถึงที่สุด เพราะว่าความรู้นั้นเป็นตัวทำลายกิเลสไปในตัวการทำความเพียรปฏิบัติจึงมีแต่ในชั้นที่ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น เนื่องจากความไม่รู้ จึงหลงรักติดพันในสิ่งทั้งหลาย ครั้นรู้จริงคือมองเห็นชัดว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีอะไรที่น่าผูกพันตัวเองเข้าไปกับสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นแล้วก็จะเกิดความหลุดพ้น จากการครอบงำของสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาทันที คำจำกัดความที่ว่าให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงเป็นคำจำกัดความที่เพียงพอ และเหมาะสมสำหรับเป็นแนวทางในการดำเนินการตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกคือสิ่งที่ระบุให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เช่น หลักเรื่องอริยสัจสี่ประการ อริยสัจข้อที่หนึ่ง แสดงว่าสิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ นี่คือการบอกว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร การไม่รู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นความทุกข์ ย่อมก่อให้เกิดความอยาก ในสิ่งทั้งปวง ถ้ารู้แล้วจะไม่อยาก อริยสัจข้อที่สองแสดงว่า ความอยากเป็นเหตุของความทุกข์ การที่บุคคลยังมีความอยากอยู่ก็เพราะไม่รู้ว่าความอยากคืออะไร อริยสัจข้อที่สาม แสดงว่านิโรธหรือนิพพาน คือการดับความอยากได้สิ้น การที่บุคคลไม่ปรารถนาที่จะดับความอยาก ไม่ปรารถนานิพพาน ก็เพราะไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร อริยสัจข้อที่สี่แสดงถึงวิธีดับความอยาก อันเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดในบรรดาวิชาความรู้ของมนุษย์ เพราะ เหตุที่มนุษย์ไม่รู้จักว่าอะไรเป็นที่พึ่ง อะไรเป็นสิ่งที่ควรขวนขวายอย่างยิ่ง อริยมรรคมีองค์แปดของพระพุทธเจ้า จึงไม่ค่อยมีใครสนใจ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าเรื่องอริยสัจสี่ประการนั้น คือความรู้ที่บอกให้เห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไร อย่างครบถ้วน หัวใจพระพุทธศาสนาคือคาถา พระอัสสชิ ที่ตอบแก่พระสารีบุตรก่อนบวชว่า สิ่งเหล่าใดเกิดมา เพราะมีเหตุทำให้เกิด พระตถาคตเจ้าแสดงเหตุของสิ่งเหล่านั้น พร้อมทั้งแสดงความดับสิ้นเชิงของสิ่งเหล่านั้น เพราะหมดเหตุ พระมหาสมณะเจ้าตรัสอย่างนี้ นี่เป็นการชี้ให้เห็นว่า อะไรเป็นอะไรอย่างลึกซึ้ง แสดงให้เห็นว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนถาวร ทุกสิ่งล้วนเป็นแต่มายา มีการปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงไม่หยุด ด้วยอำนาจแห่งเหตุ เป็นการก่อให้เกิดความทุกข์เพราะไม่มีอิสระ การทำใจให้เป็นอิสระ ไม่ไปหลงยึดถือสิ่งที่เป็นมายาเหล่านั้น จนเกิดความชอบหรือชังขึ้น เรียกว่าเป็นการออกมาเสียได้จากอำนาจแห่งเหตุ ดับเหตุไม่ให้มีการปรุงแต่งต่อไป จึงเป็นการดับทุกข์ได้สิ้นเชิง วัตถุประสงค์แห่งการออกบวชของพระพุทธเจ้าคือทรงแสวงหาว่า อะไรเป็นกุศล คำว่ากุศลหมายถึงความรู้ที่ถูกต้องว่าอะไรเป็นความทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นความไม่มีทุกข์ อะไรเป็นวิธีให้ถึงความไม่มีทุกข์ เมื่อรู้อย่างถูกต้องดังนี้เรียกว่ารู้ถึงที่สุด ความรู้ว่าอะไรเป็นอะไรที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ จึงเป็นตัวพระพุทธศาสนา เรื่องไตรลักษณ์คือหลักอนิจจัง ทุกขังอนัตตา เป็นการประกาศถึงความจริงว่า สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งทั้งปวงเป็นทุกข์ สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ความเป็นอนิจจังหมายถึงลักษณะแห่งความเปลี่ยนแปลง ไม่มีหยุดของสิ่งทั้งปวง ความทุกข์หมายถึงลักษณะแห่งความทนทุกข์ทรมานอยู่ในตัวของสิ่งทั้งปวง ซึ่งดูแล้ว น่าชัง น่าเบื่อหน่าย น่าระอา ความเป็นอนัตตาหมายถึงสภาพที่สิ่งทั้งปวงไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ ความมั่นใจว่าเป็นตัวตนหรือของตน นี่คือการบอกให้รู้ว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไร ตามหลักไตรลักษณ์ หลักปฏิบัติที่ให้เป็นไปตามกฎธรรมชาติของสิ่งทั้งปวงนั้น ได้แก่หลัก โอวาทปาติโมกข์ แปลว่าคำสอนที่เป็นประธานของคำสอนทั้งปวง มีสามข้อ คือ การไม่ทำชั่วทั้งปวง การทำความดีให้เต็มที่ และการทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากความเศร้าหมอง สองข้อแรกเป็นเพียงชั้นศีลธรรม ข้อที่สามหมายถึงการทำจิตให้เป็นอิสระ จากการครอบงำของสิ่งทั้งปวง จัดเป็นตัวแท้ของพระพุทธศาสนา คนเรามีความรู้สึกตามธรรมชาติอยู่สองอย่าง คือพอใจกับไม่พอใจ ถ้ายังมีความรู้สึกสองอย่างนี้อยู่แสดงว่าจิตยังไม่เป็นอิสระ หลักพุทธศาสนาจึงปฏิเสธการยึดถือทั้งสิ่งที่น่ารักและน่าชัง ไม่ให้หลงติดทั้งในความดีและความชั่ว ไม่ให้ผูกพันตัวกับสิ่งใดเลย ในระยะแรกต้องเว้นจากความชั่ว ในระยะถัดมาต้องทำความดีให้เต็ม ส่วนในระยะสูงต้องทำจิตให้ลอยสูงอยู่เหนือการครอบงำของความดีและความชั่ว กลายเป็น โลกุตระจนลุความเป็นพระอรหันต์ในที่สุด คำว่าพุทธศาสนาแปลว่าศาสนาของผู้รู้ พุทธศาสนิกแปลว่าผู้ปฏิบัติตามศาสนาของผู้รู้ คือรู้สิ่งทั้งปวงตามเป็นจริง จึงเรียกได้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร บุคคลต้องปฏิบัติให้รู้ของตนเอง เมื่อรู้ถึงที่สุดกิเลสตัณหาต่างๆ จะถูกทำลายไป ความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชาก็จะดับทันที ข้อปฏิบัติต่างๆจึงมีไว้เพื่อให้ความรู้คือวิชาเกิดนั่นเอง การศึกษาให้รู้จักพระพุทธศาสนาต้องศึกษามาจากตัวจริง คือจากสิ่งทั้งปวง ซึ่งรวมทั้งกายและใจ จากชีวิตที่หมุนอยู่ในวงกลมของความอยาก ที่ทำให้เวียนว่ายไปตามวัฏสงสาร หรือทะเลทุกข์ไม่สิ้นสุด ให้เห็นว่าความทุกข์เหล่านั้นเกิดมาจากความที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วผูกใจปักมั่นในทางที่จะปฏิบัติให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ด้วยความพยายามที่จะมองให้เข้าใจแจ่มแจ้งว่าสิ่งนั้นมันเป็นอย่างไร ความทุกข์ที่เกิดขึ้น และกำลังเผาเราให้เร่าร้อนอยู่นั้นมันคืออะไร มาจากอะไร คือพยายามมองสิ่งทั้งหลายในแง่ของความทุกข์ให้มากที่สุด แล้วความรู้จะเกิดขึ้นเป็นมรรคผลนิพพานตามลำดับ นี่เป็นการรู้พุทธศาสนาที่ถูกต้องแท้จริง การเข้าถึงพุทธศาสนาด้วยวิธีนี้ คนไม่รู้หนังสือก็เข้าถึงได้ ดีกว่าคนที่เรียนพระไตรปิฎกแต่ไม่ปฏิบัติตาม นี่ครับเป็นวันแรกของรายการสุทธิชัยหยุ่นอ่านหนังสือดีๆให้ฟัง หวังว่าจะชอบนะครับ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรแจ้งมาได้ ผมเจอหนังสือดีๆ อ่านดังๆ ก็เลยอัดเสียงมาไว้เพื่อจะได้แบ่งปันกับทุกๆท่าน วันนี้เริ่มด้วยหนังสือธรรมะ แต่เป็นธรรมะที่ใช้ได้ในชีวิตจริงครับ ฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม หกโมงครึ่ง วันเสาร์และวันอาทิตย์ พรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม ขอให้มีความสุขกับการฟังครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ